ความรักมันเกิดขึ้นง่าย การเลิกราก็เกิดขึ้นง่ายเช่นเดียวกันทำให้คู่รักต้องช่วยกันรักษาความสัมพันธ์ให้ดีที่สุด เพราะนอกจากอุปสรรคภายนอกแล้ว อุปสรรคจากตัวคุณทั้งสองคนเองก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่ทำให้ความรักมันสั้นลง เพราะฉะนั้นวันนี้ Nakashima Channel จึงมีข้อมูลดีๆมาฝากเพื่อนกัน แล้วส่วนข้อมูลจะมีอะไรบ้างนั้น ลองตามเราไปดูพร้อมกันเลยดีกว่านะครับนาย 5 พฤติกรรมต้องระวังของคู่รักถ้าไม่อยากเลิกกันนะครับ ลองมาดูกันที่ 1. เอาแต่เรียกร้องความสนใจ อะไรที่ทำนิดๆหน่อยๆมันจะดูน่ารัก แต่ถ้ามันมากจนเกินไป จากความน่ารักจะกลายเป็นความน่ารำคาญอย่างเดียว อย่างเช่น การเรียกร้องความสนใจ ถ้าทำนิดๆหน่อยๆมันก็จะดูน่ารักน่าเอ็นดู สนใจเขาหน่อยอะไรทำนองนั้นนะครับ แต่ถ้าจะเรียกร้องมันตลอดเวลา คุณต้องอยู่กับฉัน อันนี้มันก็เกินไป ชีวิตทั้งเขาแล้วก็คุณไม่ได้อยู่กันสองคน ปล่อยให้เขาพบเจอคนอื่นบ้าง ก็น่าจะดีนะครับ 2. พูดเสียดสีกันไปมา แบบปากพาซวยด้วยกันทั้งหลาย แม้ว่าการเล่นมุกอะไรต่างๆนานาจะช่วยสร้างสีสันในการพูดคุยให้มันมากขึ้น แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่มุกตลกทำให้แฟนของคุณอารมณ์เสีย มันคงไม่ตลกแล้ว แม้กระทั่งตัวคุณเองจริงหรือเปล่าล่ะครับ 3. อารมณ์ไม่คงที่ อารมณ์เอาแน่เอานอนไม่ได้ เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้าย ใครอยากจะเข้าใกล้ล่ะครับ ตราบใดที่เขายังไม่สามารถควบคุมอารมณ์ตัวเองให้มั่นคงได้ เขาก็ไม่ดีพอที่คุณจะฝากอนาคตไว้กับเขา มันก็น่าคิดจริงหรือเปล่าล่ะครับ 4. ขี้ระแวง มันอาจจะเป็นเรื่องฝังใจที่ครั้งหนึ่งเขาอาจจะเคยเจ็บกับการถูกหักหลังจากคนรักเก่า แต่นั่นไม่ใช่ข้ออ้างที่เขาจะมายุ่มย่ามก้าวก่ายชีวิตส่วนตัวของคุณ หรือว่าถ้าเขาเอาเหตุผลที่กลัวว่าคุณจะหักหลังเขาเป็นข้ออ้างขอให้คุณคิดไว้เลย คนคนนี้ไม่สมควรจะได้รับความไว้วางใจจากคุณ 5. ตั้งกฎขึ้นมาเอง การตั้งกฎบ้าๆบอๆที่มีเขาฝ่ายเดียวที่ได้ผลประโยชน์ เช่น เขาสามารถไปสังสรรค์กับกลุ่มเพื่อนของเขาได้ ในขณะที่คุณถูกห้ามไม่ให้ออกไปไหน เขาสามารถมองผู้หญิงคนอื่นได้ตามใจชอบ แล้วก็ในขณะที่คุณถูกห้ามไม่ให้คุยกับผู้ชายสักคนเดียว คุณไม่คิดว่าสิ่งที่เขาทำมันไม่ยุติธรรมบ้างหรอครับ เขาอาจจะไม่ได้รักคุณ แต่เขากำลังควบคุมคุณอยู่ต่างหากแหละครับ เห็นไหมครับสำหรับ 5 พฤติกรรมที่ต้องระวังของคู่รัก ถ้าไม่อยากเลิกกันที่ Nakashima Channel นำมาฝากเพื่อนกันวันนี้ แล้วท่านผู้รับฟังข้อมูลนี้แล้ว มีความคิดเห็นเพิ่มเติมประการใด หรือมีข้อมูลอยากจะเพิ่มเติมอย่างไร อย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปนะครับ Nakashima Channel รับรองเลยว่าเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนคนอื่นๆอย่างแน่นอนนะครับ เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับสำหรับข้อมูลในวันนี้ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจาก gangbeauty.com ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Nakashima Mark Channel ผลิตคลิปดีๆต่อไปโปรดใช้วิจารณญาณในการรับข้อมูลเพราะการผลิตคลิปหรือการตอบคำถามเป็นเพียงความคิดเห็นส่วนตัวเท่านั้นนะครับอยากรู้อยากทราบข้อมูลใดๆคอมเมนต์ใต้คลิปสำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ